สวัสดีครับ ท่านผู้ชมช่อง PJ PRO AUDIO ทุกท่านนะครับ วันนี้กับผมพัดนะครับ แวะมาเยี่ยมเยียน ร้านคิดถึงวิทยา light & sound นะครับ ตั้งอยู่ประชาอุทิศ ซอย 90 นะครับ วันนี้พี่วิทยาก็ จะได้แนะนำ ของภายในร้านนะครับ พี่ก็คนอีสานเหมือนผมครับ มีอย่างแนะนำนะครับร้านไม่นี่
อ๋อครับผมก็มีพวก ตู้ลำโพงครับ ก็มีพวกตู้ลำโพง มี18นิ้ว15นิ้ว12นิ้วครับ แล้วก็มีพวก8นิ้วครับ พวก8นิ้ว15นิ้วตู้เบสครับ ชุดนี้จัดชุดอยู่ราคา25,000ครับ ได้ตู้เบส2ใบได้ตู้กลาง2ใบ ได้ mix ได้ power 2แท่น จะได้ไมค์ลอยชุดหนึ่งแต่ว่าไมค์ลอยตัวนี้ แกะไปส่งลูกค้าแล้วมันเหลือสุดท้ายแต่ว่าสร้างไปแล้วก็ได้ mix ตัวหนึ่งยามาฮ่าครับ
ได้ไมค์ลอยด้วยนะครับ จะเป็นเซต
แต่ไม่ลอยชั่วครับชั่ว
เป็นไมค์ลอยของชัวร์นะครับ
ตัวชั่วเลยครับ ของชัวครับแล้วก็มีพวกตู้ JBL
ตู้ sub จะเป็น15นะครับ ตู้ sub 15 ส่วนกลางแหลมนี่เป็นกี่นิ้วครับ
15 RCF ครับ ตัวนั้นเป็น RCF เป็น8นิ้ว2ดอก
8 นิ้ว2 ดอกนะครับ
8นิ้ว2ดอก
2 ทางนะครับ2 ดอก แล้วส่วนตู้ก็จะมีขายหลายแบบนะครับ เดี๋ยวจะมีตู้แขวนก็มีนะครับ แล้วก็มี715ทรง JBL ก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ท่านชอบอันไหนเลยนะครับมีตู้มอนิเตอร์ด้วยนะครับ
ก็มีครับก็มีดอก ทางนี้ก็มีดอกลำโพงครับ พวกดอก8นิ้ว10นิ้ว12นิ้ว15นิ้ว18นิ้วก็ มีเยอะครับ
แล้วพอ
ที่นี่นำเข้าอยู่ครับ
ตัวไหนที่เสียงที่น่าแนะนำที่สุดครับ เป็นเสียงกลางก่อนก็ได้ครับ
เสียงกลางก็พวก12นิ้วพวกนี้ครับ พวก12นิ้วโครงหล่อครับที่นี่จะเน้นโครงหล่อส่วนมากจะไม่ขายโครงปั๊มส่วนมากก็จะเป็นโครงหล่อครับ
ครับ แล้วตู้
นี่พวกนี้ครับ
ดอกซับนี่จะแนะนำอ๋อแล้วก็ตัวนี้
ขอบแดงครับตัวนี้เสียงดีครับ เป็น12นิ้ว
โอ้ก็
โครงหล่อเหมือนกัน
ทรงก็จะโหดหน่อยนะครับ
ดอก1,350 บาท ไม่แพงครับที่นี่บอกได้เลยว่าถ้าลูกค้าจริงใจมาหาได้เลยราคาไม่แพง
ถือว่าราคาเป็นมิตรนะครับ
ครับ ก็มีพวกได้750พวกนี้ครับ
ได้750
ได้750 มีขาย
2นิ้วนะครับนะ
ออก2นิ้วครับ
พอ2 นิ้วนะครับ
ครับพอ2นิ้วแล้วก็มี850ก็มีตัวดำ ตัวนี้ก็ออกนิ้วครึ่ง
850
ตัวนี้เสียงดี
อ๋ออันนี้นิ้วครึ่งนะครับ
คลิปเลยครับ
แล้วมีตัวกลางตัวไหนที่นำเสนอ12นิ้วมีไหมครับ
12 นิ้วตัวนี้ที่ขายดีก็คือตัวนีโอฮะตัวนี้นีโอดอกนีโอ
แม่เหล็กนีโอนะครับ
แม่เหล็กนีโอครับมันจะเบาครับแต่เสียงดีมากตัวนี้ครับ
อันนี้เป็นวอยกี่นิ้วครับ
วอย3 นิ้ว
อันนี้เป็นวอย3นิ้วกี่วัตต์ครับอยู่ที่ตัวนี้
อยู่ที่650 วัตต์
ก็ถือว่าวัตต์สูงนะครับ
วัตต์สูงอยู่ที่97 dB
โอ้ไม่กินวัตต์ด้วยนะครับ
ไม่กินวัตต์ครับตัวนี้ครับ
เดซิเบลสูงวัตต์สูงนะครับ
เดซิเบลสูงครับ
ก็ใช้ได้กับ
ขายไปเยอะแล้วครับตัวนี้ส่งตามร้านประกอบดอกลำโพงทั่วไปก็ส่งไปเยอะครับส่งให้ร้านค้าอยู่
power แทบ สวยนะครับทรงสวย
ครับมีตู้ยามาฮ่าครับที่นี่
อ๋อ มีตู
ตัวนี้ก็ตู้ยามาฮ่า
้ ยามาฮ่านะครับ
ยามาฮ่า ตัวนี้15 นิ้ว ขายไม่แพงครับใบนี้ใบละ 3,900
โอ้โหถือว่าถูกมากครับ 3,900 ครับ
3,900 ครับ
โอ้โห
3,900
ไปหลุดมายังไงครับ 3,900 สุดยอดมากครับ ให้เห็นชัดๆนะครับ โอ้แล้วก็มีของแบรนด์ดัง
เน็กโซครับ
โอ้หลายยี่ห้อเลยครับ
มีเน็กโซมีอะคูสติกครับ
โอ้ LA นะครับ
LA ครับ
มี LA Acoustic ด้วยนะครับ
แล้วก็มีพวกระบบไฟพาที่นี่เราก็มีจำหน่ายครับระบบไฟพา
เป็นของยี่ห้ออะไรครับของพา
ที่นี่ไม่มีแบรนด์นะ
อ๋อไม่มี แบรนด์
no brand เราเข้ามาแล้วแต่คุณภาพดีครับคุณภาพดี
เป็นของนำเข้าที่
เราไม่ได้ตีแบรนด์แค่นั้นเองครับ
ครับครับ
เราไม่ได้ตีแบรนด์
คล้ายๆขอ
ก็ทั่วๆไปครับก็เหมือนของทั่วๆไปครับ
งร้านบ้านหม้อนะครับเนาะ
ก็เหมือนของพวกตีนำพาทาดาโปรหรือไม่ก็พวกสตรอมอะไรพวกเนี้ย แหล่งไฟก็แหล่งที่เดียวกันแหละครับประเทศจีนครับ100%ผลิตที่จีนครับ
คล้ายๆของเฮียอะไรนะที่บ้านหม้อ เหมือนกันเลยครับเนี่ยปลั๊กเหมือนกันเป๊ะเลย
เหมือนกันครับบ้านหม้อก็เหมือนกันแหละครับ ที่ไหนก็เข้ามาจากจีนครับไม่มีเจ้าไหนนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาครับ
นี่เป็นแหล่งผลิตใหญ่นะครับเนี่ย แหล่งผลิตใหญ่
ครับ
แล้วก็จะมีตู้อะไรครับคอลัมน์นะครับเนาะ
ก็มีตัวคอลัมน์ตัวนี้4 นิ้ว8 ดอกครับ
คอลัมน์รุ่นนี้กำลังฮิตนะครับ
ครับตัวนี้โอเคอยู่ ตัวนี้อยู่ที่
เปิดฟังในครอบครัวได้สบายเลยครับ ชุด
400 วัตต์ตัวนี้400 วัตต์
เสียงกลางแหลมนะครับ400 วัตต์
400 วัตต์ ตัวนี้ทำอยู่ที่4 โอห์มครับ
4 โอห์มนะครับอันนี้4 โอห์มก็
แล้วก็มี12 นิ้วเบสตัวนี้
เบสเป็นกี่ดอกนะครับ
12 นิ้วดอกเดียว แต่เป็น sub 12 นิ้ว
อันนี้8 โอห์มนะครับเนาะ
นี่8 โอห์มครับนี่8 โอห์มเลยครับ
ครับซับ12 นิ้วอันนี้เป็น ตัวที่อยู่ที่4โอห์มกี่วัตต์นะครับ
4 โอห์มอยู่ที่400 วัตต์
ก็ถือว่าวัตต์สูงนะครับไม่ใช่วัตต์ต่ำนะครับ
400 วัตต์ ครับ
อันนี้เล่นสดได้ไหมครับ
เล่นสดได้ครับได้ครับ
อ๋อเล่น
นี่ไงเล่นสดนี่ครับใส่กองไว้นี่
อ๋อนี่เล่นสดได้นะครับ
เคยทำแล้วครับ เล่นสดได้ครับเล่นสดได้
นั่น เดี๋ยวข้อมูลก็จะได้มาเรื่อยๆนะครับ
ในราคาที่ไม่แพงเล่นสดได้ก็ธรรมดาจะเอาตุ๊บตุ๊บตับตับ โหดๆก็ไม่ได้ครับ
ครับก็ต้องเข้าใจนะครับตู้ใบเล็กเราจะเอาแบบโหดๆแมนๆก็มันก็ยากหน่อยนะครับแต่เล่นได้ไหมก็คือเล่นได้นะครับ
เอาแนวสด แนวสด อะคูติกครับประมาณนั้น ฮะ
แล้วก็จะมีสินค้าหลายตัวนะครับ
ก็มีครับพวกมี mix มีไมลอย
มี mix มี ไมลอยนะครับ
ไมลอยไมสาย
ไมสายไมลอยนะครับนี่ไมลอยทั้งแถบเลยนะครับ
คิวคอร์สพาวเวอร์
มียี่ห้อนี้ก็มีด้วยนะครับเนี่ยยี่ห้อดังครับเนี่ย
มีครับ ครับเทคนิคครับ
คลาร์กเทคนิคนะครับ
ตัวนี้ลดราคาอยู่ครับตัวนี้เหลือสุดท้ายแล้ว
ตัวสุดท้าย
4,000 กว่าบาทมาเอาได้เลยครับ ของใหม่นะครับไม่ใช่ของมือสอง
อันนี้ของใหม่นะครับอันน
ของใหม่ของใหม่
ี้ของใหม่นะครับ
วางอยู่ตรงนี้แหละ
แล้วก็จะมี power Yamaha นะครับ P7000 นะครับ อันนี้ Pro Eurotech ก็มีนะครับ
มีครับโอยูโรเทคไมก็ของชัวร์ครับเนี่ยไมชัวร์ครับ
power สวยๆ
UR24D
ไม่ก็จะมีหลายรุ่นนะครับเนี่ย มีปลั๊กด้วยนะครับ มีปลั๊กติดแหลกด้วยนะครับ
มีครับปลั๊กลงไม่หมดมีหลายตัวเลย ที่นี่มีเยอะครับพวกมิกข้างบนก็มีเยอะที่อยู่ในกล่อง
คือร้านขายทุกอย่างนะครับ หาไมค์ก็มีใช่ไหมครับที่นี่
มีครับ
ไม่ว่าจะเป็นสายแจ็ค
มีสายแจ็คมีครับสายแจ็คพวกสายแจ็คพวกสายนี่เราก็มีครับนี่ครับพวก
มีหมดนะครับ นี่ของ CM นะครับของบริษัท CM
ของ CM ครับ
ก็ถือว่าของคุณภาพนะครับ
ก็มีสายแจ็คมีสายทุกอย่างครับ
อันนี้ สาย Y นี่เส้นเท่าไหร่ครับสาย Y
สาย Y ของ CM ก็เส้นละ350 บาทครับ
300กี่เมตรครับพี่
ตัวนี้อยู่ที่2 เมตรครับ
2 เมตร2 เมตร350นะครับ
2 เมตร 300 ครับเราก็มีหัวมีอะไรจำหน่ายเหมือนทั่วๆไปครับ
ก็สั่งซื้อกันได้นะครับ ก็มี
ตามสั่งได้ว่าใครอยากได้กี่เมตรกี่เมตรก็สั่งได้ครับ
นิวทริกก็มีนะครับ
นิวทิกมีครับลีดมีครับ
ลิ ดก็มีนะครับ
ครับ
คมสันก็มีนะครับ
ครับ
มีหลายยี่ห้อก็ถือว่าของคุณภาพเลยทีเดียวนะครับสายนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ สายสวยงามนะครับ
อันนี้ทำเอง สายวายทำเองคุณภาพไม่ต้องห่วง
อันนี้ อ๋ออันนี้ทำเองอันนี้ทำเองกับ CM นี่เท่าไหร่ครับเนี่ยราคาเหมือนกันไหมครับ
ทำเอง200 กว่าบาท250 บาท
อ๋อ250 บาทความยาวเท่าไหร่ครับ
ความยาว1.50 เมตร
1.50 เมตรนะครับ ก็
คุณภาพเหมือนกันครับ
สายถักยังดีนะครับสาย
ใส่ใจทุกรายละเอียดครับ
มีตู้สวยๆมีกองด้วยนะครับเนี่ย
กองนี้ของเจ้าของครับไม่ขายครับ
<laughs> แต่กองไม่ขายครับ
กองไม่ขายครับชุดนี้ไม่ขายครับกว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็น
โอ้โห
สายแล้วก็มีพวกสายลำโพงสายมีเยอะครับสายที่นี่มีเยอะครับ
โอ้สาย speaker นะครับ มีสาย speaker นะครับ สายลำโพงนะครับ
มีสายมีทุกอย่างครับอยู่ในนี้แหละ
มีสายมัน multi-core ก็มีนะครับ
ไมติคอตอนนี้ก็12 คอ
สายลำโพง
สายไมกงไมกองมีครบครับมีเยอะ
โอ้มีเพจ ก็มีนะครับเนี่ย เพจเป็น power นะครับ
ตัวนี้โมดูลของ JBL
มีด้วยนะครับ ขาบูมก็มีนะครับ
มี
แป้นก็มีนะครับ
คือมีทุกอย่างอ่ะ
ก็เรียนเชิญได้นะครับ คนไหนสนใจยังขาดตกบกพร่องเหลือตรงไหนก็แนะนำที่ร้าน คิดถึงวิทยานะครับ ประชาอุทิศ90 นะครับ ยังไงวันนี้กับผมพัดนะครับ ก็ต้องขอบคุณ ที่วิทยามากๆนะครับ วันนี้ที่ให้แวะเรามาเยี่ยมชมร้านนะครับ
เจ้าของช่องวันนี้มาอะไร